คุณได้อะไรจากการเดินทางไปที่ใหม่ๆ ได้การผจญภัยครั้งใหม่ ได้เรียนรู้โลกใหม่ ลู่จักรยานแห่งใหม่ ได้เพื่อนใหม่ เหมือนได้แฟนใหม่ สายมูแห่งใหม่ และก็ได้ฤกษ์ซื้อกางเกงไซส์ใหม่ มุมดริฟกาแฟมุมใหม่ แคทวอล์กที่ใหม่ ได้มุมมองอะไรใหม่ๆ ได้ลองสไตล์ใหม่ๆ museum ที่ใหม่ รองเท้าคู่ใหม่กับการพิชิตเขา ลูกใหม่ สวนสนุกแห่งใหม่ และ
ได้เป็นโคลัมบัสคนใหม่
ค้นหาเรื่องราวและประสบการณ์ใหม่ๆให้ตัวคุณเอง My Unseen Story New Unseen Series เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม